สวัสดีครับผมIZE USED CAR ครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ1คันนะครับผมกับรถยอดนิยมนะครับจากแบรนด์โตโยต้าคันนี้เป็น TOYOTA VIOS มือเดียวป้ายแดงออกห้างเข้าศูนย์บริการตลอดนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถของรุ่นน้องผมเองนะครับผมคันนี้ นี่นะครับตอนนี้ น้องผมได้รถ HRV ไปแล้วนะครับป้ายแดงคันนี้ก็เลยแบ่งมาให้พวกเราได้ใช้งานกันนะครับ เสียงรถผ่านไปผ่านมาค่อนข้างดังนะครับผม นี่นะฮะ รถโดยรวมสวยงามนะครับสีสันสวยงามนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับผมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำบางๆเดิมๆชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานนะครับ เป็นตัว 1.5e นะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับยางมิชลินดอกหนาใช้งานกันได้อีกยาวนะครับผมนี่นะฮะ สวยงาม ภายในนะครับหุ้มเป็นเบาะหนังมานะครับผมสีดำนะครับสวยงามนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะฮะ นี่นะครับสวยงามนะครับเบาะหนังยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้า ด้านหน้าก็ยังสวยงามนะครับมีเพียงเบาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับที่ชำรุดเล็กน้อยนะครับเนื่องจากใช้อยู่คนเดียวและใช้งาน หนักของเบาะหนังนะครับก็เลยจะมีการชำรุดของเบาะหนังนะครับไปเปลี่ยนชิ้นประมาณ 400-500 บาทนะครับผมวิทยุเดิมจากโรงงาน ไมล์แท้ๆนะครับวิ่งมา 260,000 กว่ากิโลเท่านั้น น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ คันนี้เป็นปี 06 นะครับเป็นโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นหน้าหยักเรียบร้อยนะครับซอกเซิร์กเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เราทำสปาภายในสปาทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับยางอะไหล่ แม่แรงต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ดูดฝุ่นหลุมอะไหล่ให้หมดแล้วนะครับ เสียงค่อนข้างดังนะครับไม่ได้เอาไมค์มาเลยตะโกนให้นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับมาฟังเสียงห้องเครื่องใกล้ๆกันนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆนะครับผมนี่นะฮะสวยงามมากนะฮะ สติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับนี่นะฮะ ขับขี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ทดลองขับกันนะครับ เพลงเพราะดีนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะฮะนี่นะครับ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ผมเอามาวิ่งเล่นอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับผม นี่นะฮะมีกุญแจ2ดอกนะครับเป็นรีโมท2ดอกนะครับผมนี่นะครับกุญแจพับแบบนี้2ดอกนะครับผม กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบนะครับรถเป็นรถปี06ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น gen ที่2นะครับผมช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยนะครับอัตราการกินน้ำมันนะครับหัวหินกรุงเทพนะครับระยะประมาณ180กว่า170 200โลเนี่ยใช้น้ำมันประมาณ300บาทนะครับผมถือว่าประหยัดมากเลยนะครับผมสำหรับ Vios นะฮะนี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลเราให้ส่งให้ฟรีนะครับผมต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เหมือนเคยนะครับผม นี่นะฮะ ทดลองแบบใช้จริงเลยนะครับ ใครไม่สะดวกมาดูนะครับพาเพื่อนพาช่างนะครับมาดูได้นะครับผมนี่นะฮะ เห็นคลิปแล้วอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบจับรีบจองนะครับผมจ่ายเงินแค่แสนต้นๆและได้รถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับ ทำไมพ่อค้าใช้คำว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆก็ผมว่ามันสวยจริงๆนะครับผมนี่นะครับเพราะคันอื่นอาจจะเป็นรถหลายมือนะครับแต่คันนี้มันได้มือเดียวนะครับ นี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขับดีจริงๆนะครับผมนี่นะครับ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับตื่นเช้ามาถ้าคุณโทรช้าคุณก็จะพลาดเหมือนคันก่อนๆที่ผ่านมานะครับผม หาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ